ครับในรอบในรอบหนึ่งปีก็ว่าได้ที่ได้เข้ามา
ค่ะ
ครับ
ดีใจไหมคะได้กลับมา
คิดถึงบ้านเก่าไหมคะ
ก็คือจริง ๆ แล้วก็มันก็ผูกพันอยู่พี่น้องอยู่แล้วครับ แล้วก็ได้คุยกันที่สภาอยู่แล้วนะครับ ถามว่าคิดถึงบ้านเก่าไหมก็ก็คิดถึงนะครับ
กลับมาเที่ยวนี้นี่ก็คือสามารถทำงานร่วมกับทุกคนได้ไหมคะ คนที่ยังอยู่ในพรรคอะค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับผมเป็นคนที่ไม่ไม่ใช่เป็นคนหาเรื่องคนดังนั้นนโยบายท่านหัวหน้านะครับ ท่านให้นโยบายชัดเจนว่าก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับ ดังนั้นอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปกับปีเก่า
เบิร์ดเบิร์ดไวเลสห่างเลย
เริ่มต้นใหม่ ทุกๆเรื่องทุกประเด็น
ปัญหาการเข้ามาครั้งนี้ได้ได้รับมอบหมายให้มาช่วยดูแล
ตีว่ะ ตีไหมตีกับใครเมื่อกี้เนี่ย
ไม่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 ตี
คือเนื่องจากผมเป็นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบ
ไม้ตี
เขตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คุ้นเคยกับพื้นที่ทางภาคเหนือดีอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะไปช่วยดูแลทางภาคเหนือตอนบน
ตีทับนิ้วอ่ะ
เออ
หวังสักกี่เขตคะภาคเหนือ
คือเนื่องจากว่าณเวลานี้เรายังไม่เห็นหน้าคู่แข่งนะครับว่าเป็นใครบ้างนะครับ เดี๋ยวรอให้มีความชัดเจนถึงจะกล้าพูดว่า
ลองดับไวเลสดิ
จะหวังสักกี่เขตแต่ว่าสำหรับบ้านผมผมหวังอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่ามีการวางตัวผู้สมัครไว้หมดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่
เอ่อของทาง 8 จังหวัดภาคเหนือก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่าจะไม่มีไปเปลี่ยนไปใครที่ไม่ถูกใจเราเอาออกอะไรมีไหมคะ
อ๋อไม่ครับครับไม่มีครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
สถานการณ์การแข่งขันทางการเมืองณปีนี้กับเมื่อปี
ไม้ไปอยู่ไหน
62อะค่ะ มันต่างกันมากไหมคะ
คือสถานการณ์การเมืองปี 62 กับปีปี
เปิดเปิด
66 นี่ต่างกันนะครับต่างกันมาก เนื่องจากว่าคู่ต่อสู้ต่างก็เตรียมตัวดีมานะครับ ทุกพรรคก็เตรียมมา 4 ปีแล้วนะครับ รวมถึงพรรคพลังประชารัฐด้วยนั้นคู่แข่งก็จะแข็งหมดนะครับ ก็ถามว่าต่างมันไม่ต่างมาก
ดูแล้วหนักกว่าเที่ยวเที่ยวที่แล้วมากไหมคะ
เอ่อถ้าเป็นพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่ผมไม่ค่อยหนักใจครับผมว่าผมพอจะดูแลพี่น้องได้
รอบที่แล้วนี้สามารถสร้างนายกรัฐมนตรีได้ภาพนี้
แล้วจังหวัดอื่นนะคะ
รอบนี้จะสามารถสร้างนายกรัฐมนตรีคนต่อไปได้ไหมคะ
คือทุกพรรคการเมืองก็หวังว่าพรรคตัวเองจะสามารถนะครับทำได้ก็เช่นเดียวกัน
คือมันมั่นใจว่าจะผลักดันให้ลุงป้อมเป็นนายกคนที่สามสิบใช่ไหมคะ
หมายถึงมั่นใจว่าจะดันลุงลุงป้อมเป็นนายกได้ใช่ไหมคะ
ก็ตามตามที่ที่พวกเราได้รับทราบมาตลอดว่า พวกเราพยายามจะผลักดันท่านพลเอกประวิตรนะครับ ให้มาเป็นผู้นำของประเทศนะครับ
พลเอก
แต่แต่
ในสถานการณ์
ประวิตรพลเอกประวิตร
เอ่อพลเอกประวิตรนะครับ ในสถานการณ์บ้านเมืองอย่างนี้นะครับ ผมว่าท่านเหมาะสมที่สุด
แต่ในในภาคเหนือที่ท่านควบคุมดูแลอยู่ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องของแลนด์สไลด์ของของพรรคที่เขาต้องการที่จะแลนด์สไลด์
ไม่ไม่ห่วงครับ ผมทำพื้นที่ผมผมมีความมั่นใจตัวเอง ก็ทางภาคเหนือนี่ก็สำคัญนะครับ โดยเฉพาะแปดจังหวัดภาคเหนือ สิ่งที่ผมพยายามทำให้ทางพี่น้องชาวแปดจังหวัดภาคเหนือมาโดยตลอดในเรื่องของการแก้ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตร ประเภทลำไยนะครับ ซึ่งผมก็ผลักดันในเรื่องของพรบลำไยซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ แล้วก็วันก่อนประชุมของคณะกรรมการนโยบายของพรรคพลังประชารัฐก็ ทุกท่านก็รับทราบอยู่แล้วว่าเราจะพรรคพลังประชารัฐจะผลักดันเรื่องนะครับพรบลำไยให้สำเร็จ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นประเด็นอยู่ในเวลานี้นะในเรื่องของการขึ้นเงินเดือนนะครับ
อบต
พี่น้องนะครับข้าราชการท้องถิ่นท้องที่ท้องถิ่นก็คืออบตเทศบาลสมาชิกนะครับท้องที่คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในส่วนของของพรรคพลังประชารัฐเราเราไม่ใช่เพิ่งคุยกันนะครับเราคุยกันมานานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เราเริ่มตั้งรัฐบาลใหม่ๆว่า เนื่องจาก 10 กว่าปีแล้วนะครับในเรื่องของค่าตอบแทนของพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นที่เป็นอบตเทศบาลหรือหรือข้าราชการหรือพี่น้องสมาชิกนะครับ ตลอดจนถึงพี่น้องท้องที่ท้องที่คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน เราเราก็คุยมาตลอดว่าควรจะปรับเพื่อให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนะคนเราถ้าเกิดตัวเองยังเดือดร้อนอยู่เรื่องค่าครองชีพ มันไม่สามารถไปทำงานได้กับพี่น้องเราอันนี้พรรคเราสนับสนุนและไม่ใช่คัดค้าน
แต่ว่าการเป็นข่าวในขณะนี้คนเลยมองว่าเออมันต้องการหวังผลในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง
คือคือถ้าจะมาพูดตอนนี้นี่ก็เราเราก็มันก็ประมาณนั้น แต่ว่าทางทางพวกเราคุยกันมานานแล้วเรื่องนี้นะครับตอนช่วงผมเป็นรัฐมนตรีผมเดินทางไปตรวจเยี่ยมแต่ละพื้นที่ก็มีการพูดคุยเรื่องนี้ ทั้งทางนายกสมาคมอบตนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านในประเทศไทยเราได้คุยกันมาโดยตลอด
เรามีแนวนโยบายที่จะสนับสนุนให้มีการผลักดันเติมเติมอยู่แล้วใช่ไหม
อันนี้ของเก่าที่เราเคยคุยมาอยู่แล้ว ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร ซึ่งท่านกำกับดูแลกระทรวงมหาดไทย ท่านก็เคยได้ปรารภแล้วก็ให้พวกเรามาทำกันบ้านนานแล้วเรื่องพวกนี้
เห็นเห็นสมาชิกเอ่อบอกว่าน่าจะมีการขึ้นของกำนันผู้ใหญ่บ้านไปด้วยก็คือโครงการใหญ่
ก็ทั้งทั้งทั้งท้องถิ่นและท้องที่ที่ผมหมายถึง
เสนอไปด้วย
ไม่ได้เป็นการฉวยโอกาสในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งใช่ไหมคะที่เราถึงแบบมีการพูดถึงเรื่องนี้อะค่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นการบ้านที่เราทำมานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สำเร็จเราพยายามผลักดันในเรื่องนี้มานานแล้ว
คือเห็นบอกว่าค้างที่กระทรวงมหาดไทยเพราะว่าอย่างคุณพีรพันธ์เองบอกว่าก็แค่เอ่อทำตามหน้าที่คือติดตามเร่งรัดให้เท่านั้นเองไม่ได้ว่าจะเป็นนโยบายของ
คือเรื่องนี้เนื่องจากว่าเราผลักดันมานานแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งหยิบหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นผมก็ผมผมก็เห็นด้วยนะมันจะได้ทำกันรับปากแล้วต้องทำ
ท่านคะการเข้ามามีบทบาทของท่านอีกครั้งในพรรคพลังประชารัฐจะเป็นดีลการเมืองกับอีกขั้วทางการเมืองไหมคะมีคนจับจ้องเรื่องนี้มาก
โอเคครับ มันมัน ผมว่ามันไวเกินไปที่จะไปคุยเรื่องนั้นนะตอนนี้ทำให้พี่น้องได้กลับมาเป็นสสให้มากที่สุดดีกว่านะครับ เรื่องที่เราจะต้องวางนะครับ
อย่างหลังเลือกตั้งถ้าพรรคการเมืองพวกรัฐบาลเดิมชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยท่านจะยกมือให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกไหมครับ
คือผมไม่สามารถที่จะไปกำหนด หรือให้คำตอบได้ว่าจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนทุกอย่างเราต้องฟังคณะกรรมการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องฟังนโยบายของท่านหัวหน้าพรรค
แต่กับท่านนายกนี้สามารถลืมอดีตและทำงานร่วมกันได้ไหมคะ
เอ่อผมยืนยันว่าผมไม่คิดจะทะเลาะกับใครนะครับ แล้วก็ผมต้องการทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ
คิดว่ากระแสพรรคพลังประชารัฐตอนเนี้ยระหว่างตอนนี้กับตอนปี 62 นี่แตกต่างกันยังไงบ้างครับ
แตกต่างครับ แตกต่างมาก ในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องที่ดิน ซึ่งวันนี้นะฮะท่านหัวหน้าท่านจะจะแถลงนโยบายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำที่ดินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เป็นผลงานโดดเด่นที่เราทำมาโดยตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะครับในช่วงนี้ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผมทำเรื่องนี้มาโดยตลอด ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ การผลักดันสปกให้เป็นโฉนด หรือทำให้ที่คตชให้เป็นสปกเป็นเรื่องสำคัญมากตรงนี้
อย่างพรรคพลังประชารัฐที่ไม่ได้มีพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตแล้วเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบ
อย่าเราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ท่านเลยฮะเอาเป็นว่าพวกเราสนับสนุนท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับโอเคไหมครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
คือเราต้องลุยพื้นที่เราที่เรารับมอบหมายแล้วก็ของสส
อะไรพี่การนี่ไปไหมคะ
ติดงานงาน
คน